ใกล้วัน ตรุษจีนกับวาเลนไทน์นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์แนะนำนะคะ เป็นสบู่เหลวนะคะ โพลาเพนเซตเดอะบอดี้บล็องนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นดอกนาซีซันนะคะ และพันไม้สีขาวค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นรูทนะคะกลิ่นกุหลาบบังกาเลียนะคะ ใช้ 3.5 ล้านตันนะคะ ได้เพียงแค่ 1 กิโลนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ กลิ่นนี้นะคะจะเป็นฟองที่ มีส่วนผสมต่อต้านริ้วรอยด้วยนะคะ ขวดละ 750 บาทนะคะ 500 มิลค่ะ มีลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาเมื่อวันเสาร์นะคะ เขาคงได้ของขวัญมา เขาถามว่าอันนี้เป็นสบู่เหลวหรือว่า แชมพูสระผม เราก็เลยตอบไปว่าเป็นสบู่เหลวนะคะ กลิ่นกุหลาบค่ะ ถ้าคุณได้สีแดงก็เป็นกลิ่นกุหลาบ ถ้าได้ขวดสีขาวก็เป็นกลิ่น ดอกนาซีซั่นนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าบล็องกับรูทนะคะ ในราคาเพียง 750 บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ 500 มิลนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ 0623923289 0632219782 นะคะ เรายินดีให้บริการส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ รับรองคุณให้คนที่คุณรักแล้วก็จะติดใจนะคะ ใช้แล้วก็จะนึกถึงคุณเลยนะคะ นี่คือขวดจริงนะคะ กล่องก็จะเป็น สีกุหลาบนะคะ อันนี้ค่ะขวดจริงนะคะ นี่ค่ะ สีแดงเลยนะคะกลิ่นกุหลาบนะคะรูทค่ะ อันสีขาวเราขายหมดนะคะ สามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยค่ะ 1 ขวดก็ส่งค่ะ กี่ขวดก็ได้ค่ะ บริการส่งฟรีทั่วไทยเลยจ้า